สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคลีนิครักษาใจ แล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะจากใจสำหรับการติดตามการรับฟัง เราจะขับเคลื่อนพลังงานชีวิตที่ดีไปพร้อมๆกันค่ะ ในนิยามของเราก็คือพึ่งตนพึ่งธรรม เพื่อให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ คลิปนี้เราจะพูดถึงคุณที่เกิดในวันอังคารนะคะว่าในสถานการณ์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดวงชะตาของคุณจริตของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เป็นการพยากรณ์โดยทั่วๆไปนะคะ ได้ใช้อุปกรณ์ก็คือไพ่ทาโร่ยิปซีเป็นสื่อในการถ่ายทอดพลังงานถึงคุณค่ะ ขอให้คุณฟังอย่างมีสติแล้วก็พิจารณาไปด้วยนะคะ คุณที่เกิดในวันอังคาร เรามาดูนะคะว่าในสถานการณ์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ คุณจะต้องฝึกจิตใจของคุณให้มีสติ ให้มีความสงบ ให้มีความร่มเย็น ให้เกิดความปิติผ่องใส ให้กับจิตใจของคุณนะคะ โดยการที่คุณเอาจิตของคุณมาอยู่กับลมหายใจ เรียกว่าการฝึกอานาปานสติ หรือว่าถ้าขณะที่คุณเคลื่อนไหว ขณะที่คุณทำการงาน ขณะที่คุณอยู่กับอิริยาบถ เอาจิตมาอยู่กับกายนะคะ เขาเรียกว่าอธิษฐานการงานค่ะ จะทำให้คุณมีพลังจิต ทำให้คุณมีศักยภาพในการเพิ่มกระแสจิตของคุณ ให้จิตของคุณได้รับความสงบร่มเย็น จิตอยู่กับกาย จิตอยู่กับใจ ทำให้เราได้มีพลังงานด้านดี มาอุปถัมภ์ดวงชะตาชีวิตของคุณค่ะ แล้วก็จำเป็นอย่างมากด้วยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ เพราะจิตที่สงบร่มเย็น มันจะเป็นเครื่องคุ้มครองตัวของคุณให้แคล้วคลาดจากพยันอันตรายต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นกับตัวของคุณค่ะ เพราะโดยดวงชะตาของคุณที่เกิดในวันอังคารแล้ว พลังงานค่อนข้างแรง ถ้าหากว่าคุณไม่ฝึกให้จิตอยู่กับความสงบร่มเย็น ไม่ให้จิตคุณมาอยู่กับลมหายใจ หรือว่าอยู่กับฐานกายของคุณนะคะ โอกาสที่พลังงานต่างๆ ที่มันรวมตัวกัน และมันเป็นพลังงานหมู่มาก ก้อนใหญ่ มันจะดึงดูดกระแสพลังงานด้านลบเข้ามาหาตัวของคุณ ผ่านกระบวนการของความคิด กระบวนการของความรู้สึก แล้วก็ปรุงแต่งเรื่องราวต่างๆ แล้วก็พร้อมที่จะดึงดูดพลังงานด้านลบไหลเข้าสู่จิตใจของคุณค่ะ นี่คือการลดวิบากกรรมของคุณไปในตัว โดยการฝึกทำสมาธิอย่างสม่ำเสมอนะคะ ให้จิตของคุณอยู่ในภาวะของความสงบที่เป็นปัจจุบันให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แล้วอย่าทำตามใจ อย่าทำตามอารมณ์ อย่าทำตามความคิดนะคะ ดึงให้อยู่กับสติ ให้จิตมันแยบคาย ให้มันสลาย ย่อยอารมณ์พลังงานทางด้านลบ ให้เหลือแต่ความสงบก่อนนะคะ แล้วค่อยลงมือทำ ไม่เช่นนั้น พลังงานทางด้านลบ มันจะคอยส่งพลังงานให้กับตัวของคุณอยู่เสมอ ถ้าหากว่าคุณขาดสติสัมปชัญญะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ต้องระมัดระวังตัวอย่างมาก อย่าประมาทเด็ดขาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางความคิด ทางกายหรือทางวาจา ใช้ความอดทน อดกลั้นให้มากที่สุด เป็นการฝึกขันติบารมีไปในตัวด้วยค่ะ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ให้ทุกอย่างมันสอดคล้องตามกำลังของมัน ยังไม่ต้องรีบ ยังไม่ต้องเร่ง เพราะว่ายังไม่ใช่จังหวะของคุณค่ะ จังหวะของคุณจะต้องสงบร่มเย็นให้มากที่สุด เพื่อจิตใจของคุณนั้นจะได้รับพลังงานของความปิติร่มเย็นเป็นบุญเป็นบารมีของคุณ แล้วช่วงนี้นะคะ หัดขัดเกลาจิตใจของคุณด้วยธรรมะนะคะ ฟังธรรมจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งถ่ายทอดไม่มีผิดพลาดผิดเพี้ยน แล้วก็ศึกษาสายปฏิจจสมุปบาท ทำให้จิตของเรานั้นได้ปล่อยวางการยึดติดต่างๆ ให้จิตมันได้เสพพบความเข้าใจ ให้เข้าถึงแก่นแท้ของเนื้อธรรมนะคะ แล้วจิตของคุณจะเพิ่มบุญวาสนาบารมี มันเป็นไปตามกำลังของจิตเองค่ะ เราต้องใช้จิตตัวนี้เป็นการขับเคลื่อนพลังงานชีวิต เพราะเรายังอาศัยจิต จิตก็ต้องอาศัยกายอยู่ ถ้าจิตมีพลังงานด้านดี กายของคุณแข็งแรง มันจะเป็นภูมิต้านทานโรคภัยไข้เจ็บณตอนนี้ แล้วก็ภูมิต้านทานในเรื่องราวต่างๆ ที่จะมาตัดกำลังของคุณโดยเฉพาะพลังงานของความแรงของพลังงานของฝั่งลบ ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ ที่จิตของคุณพร้อมจะปรุงแต่งอยู่เสมอ ฝึกให้จิตของคุณอยู่กับความสงบร่มเย็นนะคะ มันจะทำให้คุณเพิ่มเนื้อนาบุญให้กับจิตใจของคุณ ลดกรรมเก่า ลดวิบากกรรม แล้วอันตรธานหายไปในที่สุดค่ะ ขึ้นอยู่กับอินทรีย์ของแต่ละคนแล้วนะคะ ว่าคุณจะปล่อยวางเร็วแค่ไหน ถ้าคุณปล่อยวางเร็วคุณมีอินทรีย์แก่กล้า แต่ถ้าหากว่าคุณยังพัวพันยึดติดอาลัยอาวรณ์เสียดาย คุณยังมีอินทรีย์ไม่แก่กล้านะคะ การพึ่งตนพึ่งธรรมจึงสำคัญสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารอย่างมาก ไม่เช่นนั้นโอกาสที่คุณจะเผลอหลง แล้วก็ทำตามใจจริตนิสัยเก่าของเราเป็นไปได้อย่างมากเลยค่ะ เราต้องทำจริตนิสัยใหม่ของเรานะคะ ให้คุ้นเคยกับธรรมะนะคะ เพราะธรรมะจะเป็นเครื่องขัดเกลาขูดเกลานิสัยฝังเดิมของเราที่ไม่ดีออกไปค่ะ เรายอมรับว่าเราไม่ดี นั่นหมายความว่าจิตอ่อนโยนลงแล้วนะคะ แต่ถ้าหากว่าเรายังบอกว่าตัวเราดี ตัวเราเชื่อมั่นในทางที่ผิดอยู่ นั่นคุณกำลังถูกกรรมเก่าของคุณปรุงแต่งชะตาชีวิตของคุณอยู่ค่ะ คนที่จิตใจอ่อนโยนสงบนุ่มนวล นั่นคือคนที่มีบุญนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดในวันอังคาร คุณต้องมีบุญมีวาสนามีบารมีทางธรรม ให้เสพพบธรรมะมากๆ ฝึกการทำสมาธิ ฝึกการเจริญสตินะคะ แล้วปัญญาที่มีคุณภาพของคุณจะมากับจิตที่มีคุณภาพของคุณค่ะ การเดินทางธรรมจึงควบคู่ไปกับคุณที่เกิดในวันอังคารนะคะ เพราะว่าธรรมะจะทำให้คุณได้เข้าถึงแก่นแท้ แล้วสติปัญญาของคุณนั้นสามารถฟันฝ่าปัญหาและอุปสรรคต่างๆไปได้ ฟันฝ่าวิบากกรรมเก่าของคุณไปได้ เพราะคุณคือคนที่มีพลังงาน แล้วเรานำจิตที่มีพลังงานด้านดี ขับเคลื่อนพลังงานชะตาชีวิตของคุณค่ะ อะไรอะไรที่คนอื่นทำไม่ได้ คุณสังเกตนะคะว่าตัวคุณเองมักจะทำได้ แต่ว่าเราจะเดินไปด้วยจิตที่เป็นกุศลผลบุญค่ะ แล้วคุณจะสามารถทำอะไรอะไรต่างๆ ที่มาจากจิตที่มีคุณภาพของคุณเอง สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับตัวคุณได้อย่างมากมาย แล้วก็อย่างน่าอัศจรรย์ใจด้วย ถ้าหากว่าคุณเดินมาถูกหลักถูกทางนะคะ ธรรมะจึงเป็นหนทางที่คุณต้องเลือกเดินให้ถูกทางด้วย แล้วก็ต้องเป็นธรรมะที่เราได้ฟังจากพระโอษฐ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศึกษาสายปฏิจจสมุปบาทให้แตกฉานนะคะ แล้วคุณจะมีอินทรีย์ มีพละกำลังทางจิต แล้วมีพลังงานทางจิตที่อยู่เหนือผู้คนต่างๆอีกมากมาย โดยเฉพาะคุณที่เกิดในวันอังคารนะคะ ของเก่าของเดิม มีบารมีธรรมคุ้มครองคุณอยู่แล้วค่ะ คุณเดินทางธรรม ชีวิตคุณจะก้าวหน้า แต่ถ้าหากว่าคุณเดินไปทางด้านที่เป็นอกุศลธรรม คุณทำบาปทำกรรมไม่ขึ้นหรอกค่ะ คุณทำได้เท่านี้แหละ ที่เหลือก็แค่พลิกชะตาชีวิตของคุณให้เข้าสู่ทางธรรม แล้วคุณจะเจริญรุ่งเรืองค่ะ สำหรับคุณที่เกิดในวันอังคารนะคะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรม จากนี้เป็นต้นไปคุณจะปล่อยวาง เพราะคุณจะเห็นสัจธรรมความจริงอะไรหลายๆอย่างที่คุณได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับวิกฤตค่ะ แล้วทำให้คุณเกิดสติเกิดปัญญาเกิดความเข้าใจแก่ตัวคุณเองมากขึ้น ขอให้คุณได้ดวงตาเห็นธรรมนะคะ แล้วความอัศจรรย์ใจจะเกิดขึ้นกับคุณจากนี้เป็นต้นไป พิสูจน์ได้ด้วยตัวของคุณเองค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับฟัง แล้วก็ขอฝากเป็นกำลังใจช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นพลังงานในการขับเคลื่อนในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ